วันที่ 30 มีนาคม 2566 ณ เวลา 7 นาฬิกา อัปเดตราคาน้ำมันกลุ่มเบนซิน แก๊สโซฮอล์และดีเซล โดยประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันกลุ่มเบนซิน แก๊สโซฮอล์ 60 สตางค์ต่อลิตร มีผลตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาเป็นต้นไป ราคานี้ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องที่ โดยมีดังนี้ แก๊สโซฮอล์ 95 ราคา 36 บาท 35 สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E20 ราคา 34 บาท 4 สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ E85 ราคา 34 บาท 49 สตางค์ต่อลิตร แก๊สโซฮอล์ 91 ราคา 36 บาท 8 สตางค์ต่อลิตร ซุปเปอร์พาวเวอร์แก๊สโซฮอล์ 95 ราคา 43 บาท 64 สตางค์ต่อลิตร เบนซิน 95 ราคา 44 บาท 16 สตางค์ต่อลิตร ดีเซล B7 ราคา 33 บาท 44 สตางค์ต่อลิตร ดีเซลพรีเมียมราคา 42 บาท 56 สตางค์ต่อลิตร ดีเซลหมุนเวียน B20 ราคา 33 บาท 44 สตางค์ต่อลิตร ดีเซลราคา 33 บาท 44 สตางค์ต่อลิตร